สบายดีเนาะ สบายดีทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะ ที่ว่าบ่าวกิแก้วจะมาเลาะป่า ก็เป็นครั้งแรกที่จะเข้าไปใน ที่ไปส่งงัวนำบ่าวบุญนำเนาะ เขาก็แล่นแล้ว ส่ำนี้ก็จนฮอดจักโมงแล้ว เบิ่งโมงก่อน
อ้าว ลืม ผมบ่ได้เอามา
4 โมง
4 โมง
มีแต่อันนี้แหละ ง่ายนะ โอ้ ติ๊กก็มา ความบุญรอด ไป สิพากันไป คุณต้ม พร้อมด้วยบุญรอดย่างป่า นี่
อู้ เหม็น
เหม็นขี้งัว
ไปแม่ อย่าไปอยู่นำล่างแม่ ไปเลย ไปลงหน้าเลย ไปลงหน้าไปเลย
ย่างป่า
ขึ้นภูแล้ว ไป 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 โอ้ สาวลี
ไป ไป ไป
สาวลี สาวลี
เออ สาวลี เออ สาวติ๊ก โอ้ อันนี้นายว่าสาวลีจังได้ จะว่าสาวลีแม่
ไป ค่อย ค่อยขึ้นเด้อ
ไป ขึ้นไปสั้นๆ
ไป โถ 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 วินาทีงัวขึ้น
โอ้ เพิ่นจังได้เจียแบบนี้นี่น่ะเนอะ
แบบนี้นี่ง่ายไงเนี่ย
เออ
เอ๊ะ บุญรอดเนาะ
เออ
ขนาดเลยไปซื้อเอาชิ้นนี้
เบิ่งก่อน เบิ่งอีมีบ่ คันมีไอ้ซื้อไปนี่มาให้
นั่นนี่มันยาก แย่ตังนา
อันนั้นแจ้งนะเป็นนางเอกนั่นน่ะ ได้คือกัน นั่นก็คักคือกัน นั่นแห่งดี โอ้
ไป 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 ไป
ขึ้นอย่างเดียวแล้วเนี่ยเนาะ โอ้ ก็เป็นครั้งแรกได้เนี่ย อ่ะฮะ ก็มาครั้งทำอิฐ บ่เคยมา
บ่เคยมา
บ่ ขึ้นภูไปติ๊กๆ เลย คุณสั่น
เออ ไปหม้อ มาเตะหม้อเลย ไป
ขึ้นป้าน้อย เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เครื่องอยู่ที่ใด
เออ ปูน ไป ไป ไป
ต้นไม้นี่นะ ขึ้นน่ะ บ่เป็นโคนนี่ติ
เออ ตัวนี้แหละ
เออ คันมุมนี้ละได้เนาะ
เออ โอ้
เนี่ย เออ ไปนำกันเนาะ มื้อนี้เนาะ
มันยังบ่นึงไอ้ไม้ลมพัดทางน่ะ
เออ นี่ มีสองจุดก่อนนี่
โอ้ ก่อนนู่นนี่เลี้ยงงัวเก่งเลย เอานี่ เอาดูก่อนนะ เดี๋ยวจะไปหม้อยามมันสิเตะ ไป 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 จบงานแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย
เออ
ไป
เออ เออ
ไป ไป เออ ไป เออ แม่น แม่น ไป ไป
ค่อย ค่อย ค่อย
นี่คือเบื้องหลังของการเอางัวไป <laughs> เอางัวขึ้นภู
ไป เอาคนไทยไปนึงก่อนเนาะ ครับพี่น้องเนาะ ไป ไปกินยาดีแท้เนาะไป
มีหญ้างามเหรอเด้อยู่นี่นะมีแต่หญ้าแซ่บๆตุยดี
คนเด้องัวเด้อ
ไปเลย อ้าว หัด อมอันนั้น
ยัง
อมพระ บ่หลอดนะ อมพระ อ้าว เฮ้ย เป็นวัดใช่ไหม อู้สูงอีหลีสูงสั้น
กันบ่ฮักเนี่ยกันว่ามันค่อยบ่มีครับพี่น้อง
สูงสั้นอะไรเงี้ย
มองไปพักนึงแล้ว
มีจากภาคเกาะ
นะ
เป็นสูงๆไปนี่มีจากเทือสองเทือหรือสามเทือ
เดี๋ยวนี้อย่าไปยืนนั่นพี่น้องเอ้ย
ช่องเหือซ้ำเหือกันฮอด
เจ้าเป็น
นี่
เนาะ
มานี่มันเทิงขึ้น
สองเนาะสองพี่น้อง
เออ กระบอกไก่เนาะ
คือมากัน
ห้วยเมี่ยงไก่กว่านี้เลยเนาะ
เพิ่นยังจะไกล คืออะไรอีกติ๊กที่แนวไปหาไกล
เออ แต่ขย้อนเนาะ ติ๊กเป บุญรอดไปขึ้นไปลงอยู่นี่ ขาแข้งเหรอ ไปไล่เถื่อ
ขึ้นคือนึง คือแท่นกับบ่ยัง พักผ่อน3คืน4คืนไปยังไปให้นึง
เออ พักผ่อนแล้วค่อยลงไปไหมเนาะ
อย่ามันกลับเด้อ ไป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  ไป ไป
โอ้ นี่ โอ้ย ขึ้นภูมาเนี่ย ก็เป็นครั้งแรกที่บ้าวกี่แก้วได้ขึ้นมา ลอง บืนไปนำกันทุกคน
น้องเอ๋ย
พูด จอมภู
ศูนย์อย่างนี้
ฮะ
ศูนย์
นี่นะ โอ้ควายตูน ฮะ แล้วอันนำกวนไปแหละ ไปเลย ไปเลย นำกวนไปนี่เอา นำก้นบุญรอดนี่ไปเอาเนี่ย
ไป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  ไป ไปไปเด้อ ไปไปนะ เป็นได้มันเมื่อยแล้วมันบ่แห้ง
เออ
จะพูดแล้วเมื่อย
เริ่มหมดแห้งแล้วเนาะ
ไปลงไป นกสาวงามที่งามคืนนั้น ผิวผ่องพันนั้นนา
นี่ก็บ่ให้บ่ห้องย่างบุญรอดนี่ก็ได้
เพียงเสน่ห์หอย
ตะเงี้ยตะเงี้ยไปซื่อเนี่ย ดีจ้า พระเอก พระเอกตองเหลือง รุ่นสืบทอด
อยากข้ามของไปแต่งดองดังใจไม้
บ่
ว้า
ไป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  เซ็ตผู้บาดไงมา
อะไร
เฮ้ย เฮ้ย
มันออกแล้วเนี่ย
เฮ้ย มันเปลี่ยนแล้วแล้วไป ไปเอาไปเลย
ไป
ไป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 
ไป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 สุกกลับมาได้ ไปพุ่น
ครับเจ็ดพาดเด้อ
เออ
เปลี่ยนตัวมาเนาะ กับตัวนั้นเมื่อแล้วเปลี่ยนตัวมา
เจ็บตัวบ้านนะน้อง
เอออันน่ะ จูงอันนั้นตีเปลี่ยนจูงตัวนำหน้าตี
โอ้บ่นู่นนี่สุดยอดพี่น้องเอ้ยเลี้ยงวัวได้ดีขนาดเลย
เออ เป็นจังได
โอ้ครับครับไอ้เป็นนำรถเบิ่งภาพบรรยากาศหายากเลย
เออ
โอ้บุญรถให้กำลังแก้เต็มที่อยู่ข้างล่างเลย นี่แหละตัวเรื่องเลยไอ้ตัวมันยากเลย
ตัวหลังหลังไง
บ่อนไม้นะหมอทอดเลย
เอออันไม้คันนั่นตี อ๋อมีเครือข้าวห่อนะมันเนี่ย
โดยนั่นแหละคือก็ห่อ
เขียนไปเขียนมาเอ้าแมงงัว
เปลี่ยนตรงหัวอันดู
เขียนตัวงัวคือ
เฮ้ยสติ๊กเกาหลี มีคนลงก็มีแล้ววะเนี่ยกิน
อ้าวบ่แม่นสาวลี
วัสลีดิ ถ้าบอกคนตู้นี่น่ะ
บ่แม่นจัก
ฮะ
เขาคนมันติ
ต้นมันวะ
อีจุกที่แนว ถ้าไปอีวัดอีวัดคน
เออเข้ามาสุดแล้วนี่น่ะเนาะ
มาสรุปแล้ว
เออเข้ามาเธอแล้วนี่เน้นเข้ามาก้น ย่างปามกันทุกคน บรรยากาศย่างป้ามาตอน มาทุกคนได้เห็นนำกัน เอาทำไมยังอันนี้เอ๊ะ
บ่มานำนัง
บนน้ำ ต้นยังอันนี้
ไม่ใช่พุ่งไว้
เออคือว่าไม่เปื่อยบ่แม่นเนาะ นี่ ใหญ่ขนาดเลย
สุกบุ้ง
เออ สะพุง สะพุง
สะพุง
สะพุง ไม่สะพุง
สำคัญน้องจะไปปล่อยเด้อ น้องต้องให้ตัวนึงไปให้ได้แล้วมันจะนำนักไป นี่แหละปัญหาไปไปไป ไป
ไม้นี่มันล้มเองวะเนี่ยมันหรือว่าลงเป็นต้นเลยแก
ไปมันอะไรมา
ตัวนี้นี่วะ
เอออันนี้แหละยากหน่อย
ไป โอ้ ต้นไม้ใหญ่ใช่ปะ
นี่ตัวนี้แหละ
ก็ไปกรี
โอ้
โอ้พร้อมกัน
สลีเมื่อยแล้วนี่
เมื่อย
เมื่อยยังก็ย่างมาน้อยเดียวหนึ่งอายก็ยังบ่เมื่อย ไปต่อ
น้องอย่าลำเลี้ยวข้างล่างเลยข้างล่างมันหาย เอา ไป กันหด เอาเนี่ยข้าว มันข้านะไป
ตัดเสียกันแหละ ไป ย่างไปก่อนไอ้นำลัง ฮะ
ไปหั่น
อ๋อก็ย่างไปนำพูดง่าย
เออไปนี่
เออ ไปนี่ไปนี่ไปทางนี้
ทางคนนั่นนี่น้องไปพุ่นก็ได้
ไอ้น้องสิไปหิ
อ่ะ
ไปนี่ก็ได้ แบกสร้างแล้ว
ทีแรกไปทางใด ฮะ เอา เอาบรอเจ้าฮัน โอ้ เอาสนะ
บุญรอด
บุญรอดก็ไปนะไปนี่ก็ไปแล้วสนะเออ
ไปได้เด้อ
เออ
ไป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 
โอ้เดี๋ยวใต้ไม้นี่ไปเอา
ไปเดิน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 
เอาเด็ดคนเด้อแอดเวนเจอร์แฮะคลิปเนี่ย โอ้ สติ๊กแจบุญรอดก็ยังไปง่ายบ่ง่ายเนี่ย อายสติ๊กลาบ่ บ่าวกี่แก้วนี่ก็ได้ เอาตึงไปรีบๆ
น้องลัดขึ้นเทิงเลยเด้อ ลัดขึ้นเทิงเลย
เออ แล้วไปทางนี้พี่ก่อนหนึ่ง
โอ้ ไป ไป ก็นู่นเดี๋ยวเอาขึ้นมาตัวนี้นะพี่น้องเห็นไหม ไป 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 ไป
เอาเดี๋ยวแยกมาห่างนึงอีก งัวต้องได้อ้อม ต้องได้โค้งอ้อมไปพุ่น โอ้
เอ้า เป็นหยัง
ใช่ ต้นไม้งามเลยเนี่ย ต้นไม้ใหญ่เนี่ย โอ้ เอาค่อยขึ้นมานี่หนึ่ง พุ่น เสียงมาแล้ว สิมาฮอดแล้วแหละ ไปหาท่าอยู่บนกองต้นไม้พุ่น อย่าไป
อยากหิวบ่เศร้า เอายาแดงกินเศร้า
เป็นหยังกินไข้ ไข้ ฮะ มี นั่นเป็นไข้ อู้ ส่วนต้นไม้ใหญ่
ป้า น้องซอซุป เก่งหั่นนี่
หลายเทื่อพุ่นเนาะ โอ้ ไปก่อน
เอาไปก่อนไหม
มารับถือข้าวก่อน ไม่ยัง
โคน
มีอีกตึมอยู่
ขึ้นตามเดียวหัน
มีตึมอันนึงเนี่ยคนน่ะ
อันนึงละจบละ เดี๋ยวมันนึงก็จบละ
เนี่ยตึมอันนึงโอ้ เมื่อดูไปเทไปว่า ขี้ลึกแท้
โอ้เมื่อข้างในเนาะ
เออ
ไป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 
ไปนำก่อนเนาะ ไปก่อน
ไปพูดไปหาตอนไหนไป ไป บ่มีน้ำบ่มีน้ำฮะเออบ่ให้หยุดเด้อหยุดเป็นไรมั้ง
เออแห่งหายแหละ
รถ
ถอดบอนค่อยว่ากัน
ถ้ามันได้กินน้ำแล้ว มันมี
ย่างบ่ออก
มันเฮามันบ่ เฮาจะคุมบ่ได้ไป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  ไปเดิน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  ขอโทษพี่น้อง
โอ้ปุ้ยหักหรอวะคนเดียวเนาะ โอ้ ไปไปเนี่ย สิฮอตแล้ว
ไปไปอันนี้นะ นี่ตัวปัญหานะ ไป ไป
ไปนี่ให้นี่ เก่งจุดแท้
ได้ว่ะ
โอ้
มุนเลย ไป เฮ้ย เนาะ ไป ไป
เสียแต่ทึกหนึ่งนั่นไล่งัว
ไปไปไป
สลีกก็เมื่อยไอ้ก็เมื่อยเมื่อยแห้ง ไอ้บ่เคยย่างไกล สะพอสลีขี้คานมาเอาเนาะลีเนาะ
อืม
เมื่อยเนาะอยู่ในเมืองดีกว่าเอาเนาะ
เมื่อย
บ่ร้อนเนาะ อยู่บ้านสบายกว่าเนาะ
อืมสบายแฮะ
ไปอันเกี่ยวเขาไปขุดมันจะเข้ากะสบายเนาะ
อืม
ได้พักผ่อนได้เงินต่อ มีน้ำบ่นะ เป็นน้องมีน้ำบ่
บ่
อยู่พุ่น
นำอันอิ บุญดำหั่นนะเจอ
แล้วอยู่พุ่นมีน้ำกินบ่
มีนะ
มีเนอะ
อืม อู้ฮ้อน
ไปเหรอ
ไป
ฮอดแล้วกันแล้วครับคนที่พุ่นเอา ไปต่อ เสลียมวมผู้นี้ก็ฮอดเอาสัก เอาเนาะทุกคนเนาะที่ว่า เป็นการเดินทางที่ สำหรับบางกี่แก้วแล้วแม่นเมื่อยขนาดเลยทริปแรกทริปที่เมื่อยที่สุด ในการย่าง ในสุดก็มาฮอดแล้ว หมู่บ้านเผ่าตองเรื่อง ที่อยู่ในป่าแท้ๆเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศ ก่อนจะเข้าหมู่บ้าน นี่
เฮ้ยเราบอกแม่ทางนี้เนอะ
โอ้
ไป ฮอดแล้วฮอดแล้วนี่แหละไอ้ของที่นอนนี่แหละค่ำนี่นะ
โอ้ นี่บนนอนนี่วะ
เลย ไป
โอเค นี่
นี่บอทีมงานบาวนำพามานอนตัวนั้นตัวนี้ก็ทีม
ทีมงานอีกทีม
โอ้ยอย่ากินเลย ไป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 
อย่ามากินนี่เท่าไรค่อยนอนได้ขี้ตัวนี้
ไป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  ไป ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนี่
โอ้
ฮอดแล้ว ฮอดแล้วโอ้ลูกสาวมุกคุณ
เป็นทริปแรกที่จะได้นอนนี้เนาะ แล้วก็นอนนี้ สลีนอนใช่ นอนน้ำน้องคนหนึ่ง
เอาตัวนึงไปข้าง โอ้เห็นแล้ว เห็นกันแล้ววันนี้นะ ไป
มาแล้ว
เห็นกันแล้ว เบิ่งมาทางกันเด้อ ไป จะได้พอคุณยังคนดู
โอ้เห็ดอยู่บนโฮมนี่เนาะ ตะกี้ก็บุกอยู่นี่นี่บนนำ เป็นบนเก้าเนาะ
นี่วันเก่าแหละไอ้
นี่
ฮอดแล้ว
โอ้ มีน้ำอยู่นี่นี่
เอาอยู่เรื่อง
สบายเป็นน้ำง่าย
โตครบเนาะ ลงกันละ
เจ้ามักซอย
ฮอดแล้วเด้อ
บ่นำเนาะ
พี่น้อง กันแล้ว ฮอด จูบกันเนาะ ฮอดบ้านพี่น้องพอตรงเรื่องแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วไปเบิ่งมัดเลยซอกซอกมัดเลย ไป ไป
ไป
กินหญ้าแล้ว ไป มันบอกกันยามันเชือกเกี่ยวเนาะ นี่ฮอดเทิงกันแล้วเด้อ นี่ตุ้ยเราได้อ่ะเด้เห็นบอกตัวนี้น่ะ
โอ้
ไป
ว่ามัดไว้ลุ่มว่าขี้
บ่ได้มันขี้โต้แล้ว มัดหัน เดี๋ยวเนาะไปมาพูดก็ได้ ไปมาพูดกัน
โอ้มาเฮาดีแท้
ไปพูด มาไอ้เลยเด้
เซ่
เฮ้อ้น
ใส่ภาษาละบุญหลอดโอ้ฮอดพี่แล้ว ติ๊กมาฮอดก่อนไอ อันนี้บนมานอนนี่
มานี่
สบายดี โอ้จักโต
ข้ามตุ
ฮะ สามโตนี่ โอ้ มาหน่อยตัวนี้อันนึง มาหน่อยบุญหลอด อันนี้น้ำกินวะ
น้ำกินนี่
นี่นี่
น้ำกินนี่จากนี้
ตัวนี้นี่ โอ้
น้ำกินนั่นก็ได้น้ำกิน
อันนั้นก็ได้
จากนี้ก็ได้นั่นก็ได้
โอ้
มาไปแล้ว
มาฮอตแล้วเนาะ นี่คือ หมู่บ้านฮอดตรงเรื่องเนาะ ที่มาฮอตมาถึงครั้งแรก เจ้านำอย่างนี้กินหน่อยนะเบิ้ง สิเป็นตาบ่ โอ้นี่ตึบอันหนึง เดี๋ยวเขาจะเอาตองเฮ็ดอันนี้แล้วเนาะ อยู่กันอันนี้แหละ คนป้า นี่ผมเป็นบ้อนผู้ใด โอ้นี่ ตองกระสิเลี้ยงละ น่าลงละ ตัวนั้นก็จะเอาห้ามมามุ่งเลย สภาพเศร้าเดียวคนคำเลยก็ลงหันซื่อๆนี่ ทุกคนเนาะ ถือว่าทริปนี้เป็นทริปที่บ้านแก้วย่างครั้งแรก แล้วก็เมื่อยสมควร มาฮอดนี้เนาะใช้เวลาเกือบ2-3 ชั่วโมงแล้วก็มีแต่ย่างขึ้นภูก่อนว่านะ แล้วเมื่อแห้งก็มาฮอดหมู่บ้านเผ่าตองเรื่อง เป็นแห่งเดียวเนาะที่อยู่ในภาคเหนือก็คืออยู่ทางป่าสงวนแห่งชาติน้ำปุย เมืองเพียง แขวงไชยบุรีเนาะ ถือว่าคันถ้าอยู่ฝั่งไทยมันติดกับจังหวัดน่านเนาะ ใกล้กับจังหวัดน่าน นี่แหละเนาะ นี่คือสภาพความเป็นจริงเนาะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ว่าบ่าว kikeo ได้มาฮอดมาถึง ก็ถือว่าดีเด้ ได้มาเห็นชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้าเป็นแนวนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากขอฟังทุกคนเนาะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ เมื่อยแฮง แล้วเจอกันในคลิปต่อไปทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี